เรื่องการจราจรเรื่องเอ่อระบบขนส่งมวลชนของประเทศไทยเนี่ย มันไม่ใช่แก้ไม่ได้นะคะ แต่ว่าคนที่จะแก้เนี่ย พอเขาจะมาแก้เขาก็มีอันเป็นไปซะก่อน ลองดูสิคะว่าถ้าในสมัยคุณทักษิณเนี่ย สมมติว่าถ้ามันไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองเขาไม่ได้ถูก รถไฟฟ้าแต่ละสายแต่ละสีเนี่ยมันเสร็จนะคะตั้งหลายตั้งแต่ตั้งแต่หลายปีที่แล้วมาแล้ว แล้วก็ถนนวงแหวนถนนอะไรที่จะสร้างเพิ่มเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายแล้วก็ไม่ต้องไปกู้เงินอะไรมหาศาลอย่างนั้น นะโครงการที่มันเสร็จแล้วนะคะมันก็จะได้รับผลตอบแทนคือไม่ได้ไม่ได้เสร็จแล้วปล่อยให้มึงใช้ฟรีนี่เก็บตังค์อะนะคะแล้วก็เอาเงินตรงนั้นเนี่ยนะคะมาสร้างต่อยอดไปอีกหลายๆสายจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยประเทศไทยมันจะศิวิไลแค่ไหนไม่รู้เพราะฉะนั้นวันนี้ข่าวลือเรื่องที่คุณทักษิณเนี่ยนะคะจะได้รับเชิญให้มาเป็นนายกคนนอก เป็นนายก เป็นนายกคนนอกจากรัฐบาล แห่งชาติเนี่ย ดิฉันบอกว่ามึงตื่นกันได้แล้ว คือตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะไอ มีคนว่าดิฉันด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆคะขออนุญาตแชร์ก่อน มีคนเพื่อนๆเรานี่แหละนะคะมาว่าดิฉันบอกว่า คุณเนี่ย <laughs> นะคะคุณเนี่ยไม่ตามข่าวบ้างเลยก็ถ้าดิฉันเป็นคนที่เป็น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 สื่อนะเป็นนักข่าวเป็นพิธีกรที่อ่านข่าวโดยเฉพาะกับการเมืองแล้วดิฉันไม่ตามข่าวหรือไม่รู้ข่าวเนี่ยนะคะดิฉันจะทำงานทำมาหากินได้ยังไง แต่ไม่ใช่รู้ทุกอย่างแล้วเอามาโพสต์นะคะคือ Facebook มันไม่ใช่ออฟฟิศของดิฉัน Facebook มันก็เป็นแค่ทีนี้บางคนเนี่ยนะคะไม่ได้เข้าใจเจตนาในสิ่งที่เราโพสต์อันนี้ดิฉันต้องบอกว่าขอสงวนสิทธิ์นะคะในการที่จะมาบอกว่าคนนู้นคนนี้ไม่ทันเกมการเมืองอย่าเอามาพูดค่ะ เกมการเมืองในวันนี้นะคะต่อให้กูรูหรือคนระดับไหนก็ไม่มีทางตามทันยกเว้นคนคนนั้นมันจะรู้ตัวมันเอง กรณีที่บอกว่าทักษิณเนี่ยถูกให้ออกมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคุณอย่ามโนเลยค่ะ คือคุณทักษิณวันนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้อยู่ในฐานะที่เป็นหมากให้ใคร นะคะบางคนก็บอกว่าเอากระแสคุณทักษิณมาเพื่อกบ การประท้วงหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่เกี่ยวอีก คือเด็กที่ประท้วงเนี่ยนะคะเขาประท้วงของเขาเอง พวกเสื้อแดงต่างหากล่ะคะที่เฮลโลไปอะไรกับเขาเพราะว่าเห็นว่าเออเด็กมันมันขึ้นมาก็ไปสนับสนุนไม่ได้ว่าค่ะอันนี้ถูกต้องนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันจะมาบอกว่า ทักษิณขึ้นมาแล้วเนี่ยจะสงบสิ่งพวกนี้เพราะว่าเด็กเหล่านี้เขาก็ไม่ได้เอาอะไรทักษิณฮะ เด็กที่ขึ้นมาประท้วงในวันนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทักษิณเลยแล้วไม่มีไม่ได้มีใครพูดสักคนหนึ่งว่า ต้องการทักษิณหรือชอบทักษิณ ทุกคนเนี่ยเขาขึ้นมาเขามีจุดมุ่งหมายของเขาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเคลื่อนไหวกันอยู่แล้วพวกคุณก็ต้องเข้าใจนะว่าการที่อยู่ดีๆแกนนำแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ดีๆนึกอยากจะขึ้นมาประท้วงมันก็มาประท้วงมันต้องมีการบริหารจัดการในม็อบเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าสมมุติว่าใครจะมาบอกว่าเฮ้ยไอ้พวกเนี้ย นะคะเด็กพวกเนี้ยมัน อะไรนะเขาเหมือนเหมือนกับทำนองว่า มันเรียกร้องให้ได้ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็มองไปว่า ก้าวข้ามทักษิณเถอะ ดิฉันบอกว่าใครอยากจะก้าวมึงก้าวข้ามไปเลย ทักษิณไม่เคยนอนขวางทางใคร เขาไม่ใช่คนที่คุณจะก้าวข้ามหรือไม่ก้าวข้ามเพราะวันนี้ทักษิณไม่ได้ล้ม นะคะดังนั้นคำว่าก้าวข้ามทักษิณเนี่ยดิฉันบอกว่าได้ยินเมื่อไหร่เป็นของขึ้นจะก้าวข้ามทักษิณเพื่ออะไร มันไม่เกี่ยวเลย นะคะ ที่สำคัญเลยก็คือดิฉันบอกว่าคนที่พูดว่าจะต้องก้าวข้ามทักษิณเพื่อที่จะ พูดทำนองว่าก้าวข้ามทักษิณเพื่อที่จะให้การต่อสู้ในครั้งนี้อะไรนู่นนี่นั่นไม่เอาทักษิณแล้วนู่นนี่นั่นเอาที่สบายใจค่ะแต่ว่าไม่ต้องไปยุ่งกับเขา นะคะคุณทักษิณมีคนศรัทธาเพราะว่าเขาเคยทำคุณงามความดีเขาแสดงศักยภาพในการบริหารประเทศเนี่ยนะคะสี่ปีซ่อม นะคะแล้วสี่ปีสร้าง ถ้าเขาอยู่จนสร้างเสร็จเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าคนที่จะมีโอกาสที่จะมามีอำนาจต่อจากคุณทักษิณแล้วก็พรรคไทยรักไทยเนี่ยยากค่ะอย่างที่ดิฉันจะพูดเสมอว่า มาตรฐานของนโยบายที่พรรคไทยรักไทยที่ถูกคิดโดยคนที่อยู่ในพรรคไทยรักไทยและมีคุณทักษิณเป็นหัวเรือเนี่ย มันเป็นมาตรฐานที่สูงมากไม่เคยมีใครคิดที่จะทำเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าจะคิดมาตรการหรือมาตรฐานหรือนโยบายอะไรที่จะให้สูงและดีกว่าคุณทักษิณมันไม่มีแล้วค่ะ มีทางเดียวก็คือตามก้นหรือทำตามที่คุณทักษิณคิดเอาไว้เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณทำอะไรขึ้นมาคนมันก็จะนึกถึงทักษิณเองโดยที่คุณจะไป กีดกันหรือจะไปก้าวข้ามยังไงมันก็ไม่พ้นเอาอย่างเอาตัวยกตัวอย่างง่ายๆนะคะวันนี้ดิฉันบอกว่า ทักษิณทำไมต้องให้พวกคุณก้าวข้าม พวกคุณอยากจะทำอะไรพวกคุณทำไปเลย คุณอยากจะมีม็อบคุณอยากจะร่วมกับกลุ่มไหนฝ่ายไหนทำเลยค่ะ ไอ้ที่ที่ฉันพูดเนี่ยไม่ได้ประชดหรืออะไรนะฮะเป็นเป็นสัตย์จริงเลยเพราะก่อนหน้าที่จะมีการชุมนุมนะของเด็กๆเยาวชนปลดแอกหรือประชาชนปลดแอกหรือกลุ่มนู่นนี่นั่นเดี๋ยวดิฉันบอกเลยนะคะบอกว่า ให้ทำไปเลย ใครใครจะไปอยู่ตรงไหนหรืออะไรเนี่ยช่วยกันเลยค่ะเอาให้มันแบบไม่รู้จะจับตรงไหนดีอย่างนั้นดีกว่าไหมฮะ อ่าทุกทุกทุกจังหวัดเนี่ยนะฮะทำไปเลยค่ะ มันไม่ต้องมากระจุกอยู่สนามหลวงไม่ต้องมาอยู่ท่าพระจันทร์และไม่ต้องมาราชดำเนินเท่านั้น นะอยู่ที่ไหนก็ทำได้ค่ะ เอาดูตัวอย่างเด็กมัธยมสิฮะเขาจำเป็นที่จะต้องมา ท่าพระจันทร์ไหมฮะเขาจำเป็นที่จะต้องมาสนามหลวงไหมคะ อยู่ที่ไหนเขาก็ทำม็อบได้เพราะคำว่าม็อบในที่นี้มันไม่ใช่ม็อบที่ออกมาเอาคนมากดดัน เพราะถ้าคุณใช้ปริมาณคนมากดดันดิฉันเชื่อเลยค่ะว่า คุณไม่มีทางกดดันพวกนี้ได้สำเร็จ นะคะมีอย่างเดียวก็คือพอเขาปล่อยให้ มีการชุมนุมกันยืดเยื้อ ก็จะมีกระบวนการที่ไปทำลาย นะคะพอมีกระบวนการที่ไปทำลายเสร็จปุ๊บ เขาก็จะหาเรื่องที่จะปราบ ซึ่งในวันนี้แม้ว่าใครๆจะบอกว่าอุ้ยทำไม่ได้หรอกระบบ โลกมันเจริญไม่จริงค่ะเพราะในการทำได้ทุกอย่าง ที่จะได้ประโยชน์กับตัวเอง ถ้าเขาแคร์นะคะคำพูดของหรือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ใครต่อใครเขาไม่เรียกตัวเองว่าเขาไม่เป็นเผด็จการแล้วค่ะนะคะเขาเป็นเสรีไปนานแล้วแต่วันนี้เขาไม่ได้แคร์ใคร นะคะดิฉันพยายามที่จะพูดเสมอนะคะว่าคุณทักษิณเนี่ย เขาไม่ได้อยู่ในจุดที่พวกคุณจะลากจะโยงมาอะไรเลย การที่เห็นภาพนะคะที่มีการแชร์ภาพเยอะแยะมากมาย มีบางคนเนี่ยเข้ามาว่าดิฉันบอกว่าคุณป้อมอ่ะคุณคุณตกข่าว ดิฉันยอมรับนะคะ ที่ให้เขาว่าเนี่ยนะคะแต่ดิฉันก็ต้องขอชี้แจงว่า บางครั้งการแชร์ภาพอะไรต่ออะไรไปเนี่ย นะคะ มันก็ต้องดูด้วยว่า มันมันมันแชร์ไปด้วยจุดหมายอะไร นะคะ กรณีภาพคุณหญิงพจมานแล้วก็ลูกๆของเธอ นะคะที่ ได้เข้าไปบริจาค นะคะอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็คือรถสำหรับ ใช้นะคะในทางการแพทย์รักษาโรคหรือรักษาผู้ป่วยเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องปกติขององค์กรใหญ่ๆนะคะเพราะว่าคุณหญิงพจมานทำในนามของมูลนิธิไทยคม นะซึ่งดิฉันบอกว่าในวันนี้มีใครบ้างที่ไม่รู้ว่าคุณหญิงพจมานกับคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเขาหย่าขาดจากกันแล้ว ไม่ต้องไปมโนแล้วค่ะว่าเขาหย่าจริงไม่จริงเขานู่นนี่นั่นดิฉันดิฉันก็บอกว่าปวดตับกับคนพวกนี้เพราะอะไร นะคะ ถ้าสมมุตินะคะวันนี้ มีใครสักคนหนึ่งที่ขึ้นออกมาบอกว่า ถ้าเกิดว่าอยากจะบริจาคทำไมถึงไม่ไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลโดยตรงอันนั้นเขาก็ทำค่ะมันคนละเรื่องกัน นะคะการที่มีการทำอะไรแบบนี้แล้วมีภาพมาดิฉันถามว่าคุณหญิงพจมานเนี่ยเขาบอกเหรอเขาบอกว่าอุ้ยถ่ายถ่ายถ่ายไปลงเลยนะคะในขณะเดียวกันตรงนี้ก็ทำให้คนเนี่ยนะคะมาวิเคราะห์จากภาพนี้ภาพเดียววิเคราะห์ไปไกลใหญ่โตเลยทำไมคุณไม่มองเขาว่า ไอ้วิธีการที่มีการไปมอบไปบริจาคอะไรอย่างเงี้ยมันทำทุกองค์กร ทุกบริษัทนะคะไม่ว่าจะเป็น ซี พี นะเครือเซ็นทรัล เดอะมอลล์กรุ๊ป นะหรือแม้กระทั่งองค์กรอย่างการการบินไทยหรือปตทเนี่ย เขาก็ทำของเขาอย่างนี้เป็นประจำทุกปีและตระกูลชินวัตรเอง นะคะในนามของตระกูลที่ไม่ได้เกี่ยวกับไทยคมเนี่ยเขาก็บริจาคของเขาทุกปี พวกคุณเนี่ยต่างหากที่ไม่ได้ดู นะคะแล้วเมื่อบริจาค นะที่มันได้ดิ้นกันเร่าๆทุกวันนี้นะคะก็เพราะว่ารัชกาลที่สิบเนี่ยนะคะให้เข้าเฝ้านั่นแหละค่ะมันก็เลยเป็นประเด็น อย่างที่บอกกันนะคะว่า มันเป็นประเพณีปฏิบัติกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอะ เพราะฉะนั้นทำไมฮะคนอื่นไปทำก็มีภาพออกมาแบบนี้ไม่เห็นตื่นเต้นกันเลย ทีนี้ดิฉันบอกว่าที่ดิฉันต้องพูดเพราะอะไร เพราะพวกคุณเนี่ยนะครับบอกว่าวันนี้ทักษิณ ไม่สู้จริงไม่เอาแล้ว คือถ้าคุณจะไม่เอาทักษิณคุณไม่เห็นต้องพูดอะไรเลย นะคะถ้าจะไม่เอาก็ไม่เอาไปเลยเพราะว่าทักษิณเนี่ยเขาไม่เคยไปผูกอะไรพวกคุณเอาไว้ นะคะ ถ้าไม่เอาทักษิณเนี่ยคุณก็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 ไม่ก็แค่ไม่เอาไม่ต้องยุ่งไม่ต้องอะไรไม่ต้องไปสนใจแต่พอไม่เอาแล้วนะมาด่าเขาอย่างนู้นอย่างนี้ดิฉันถือว่าไม่แฟร์นะคะ คุณทักษิณเนี่ยไม่ได้โง่อย่างที่คุณคิดเพราะว่าถ้าโง่จริงๆเขาไม่คงไม่สามารถที่จะทำธุรกิจจนกระทั่งในวันนี้นะคะรวยมากกว่าตอนที่อยู่ประเทศไทยอีก ถ้าคิดเป็นสกุลเงินของประเทศที่ไปทำธุรกิจเนี่ยไม่ต้องห่วง นะคะกรณีที่มีการสร้างเครื่องมือในการตรวจโควิดเห็นไหมฮะเป็นข่าวไปทั่ว นะซึ่งดิฉันบอกว่าแทนที่คนไทยเราจะภูมิใจกลับกลายเป็นไปหาว่าเขานู่นนี่นั่นบางคนบอกว่าแทนที่จะเอาเงินเนี่ยนะคะไปบริไป สนับสนุนโครงการอย่างเนี้ย ช่วยเอาเงินที่โกงค่าขายคือคนมันคิดอะไรของมันอย่างนี้ไงฮะ แล้วกลับกลายเป็นว่าไอ้ฝ่ายตรงกันข้ามคิดเนี่ยดิฉันไม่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 รู้สึกอะไรเพราะว่ามันเกลียดอ่ะมันก็คิดของมันไปเรื่อยเปื่อยแต่ทำไมคนกันเองในวันนี้ นะคะดิฉันอยากพูดคำนี้ค่ะว่าคุณอย่าเป็นคนขี้ใหม่หมาหอม การต่อสู้เนี่ยนะคะมันมีคุณค่าของมันทุกคนนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นนปชเองถ้าไม่มีนปชก็จะไม่มีเสื้อแดง ดิฉันเองเนี่ยนะคะสมัยตอนที่มีการรัฐประหารใหม่ๆยังไม่มีคำว่าเหลืองแดงเลยนปชก็ยังไม่ได้มีใครคิดที่จะใส่เสื้อแดงหรือเอาสัญลักษณ์สีแดงดิฉันจำได้ว่า สัญลักษณ์ของนปชครั้งแรกเลยนะคะก็คือข้อมือที่เป็นลายธงชาติข้อมือสำหรับนักกีฬาเทนนิสเขาใส่เวลาตีเทนนิสแล้วเหงื่อมันออกก็ปาดนั่นแหละดิฉันยังมีอยู่เลย แล้วพอตอนหลังไอ้สัญลักษณ์อันนี้กลับกลายเป็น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 สัญลักษณ์ของอ่ากปปส นะคะ คือที่ดิฉันต้องมาพูดก็เพราะว่า คุณทักษิณเนี่ยนะคะ เขา คือพูดง่ายๆว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องแล้ว และถ้าสมมุตินะคะว่าไอ้ที่ดีอกดีใจดีด้ากันในวันนี้ดิฉันก็เข้าใจว่าคนมันรักนะคะ อันเนี้ยพอทำใจได้เพราะว่าเขาดีใจแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ดีใจที่คุณทักษิณจะได้กลับมานะแต่ทุกคนก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่ได้มามันจะดิ้นตายแต่ไอ้พวกที่ นะคะวันนี้ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยน คุณจะเปลี่ยน พูดง่ายว่าคุณจะเปลี่ยนขบวนรถไฟ คุณก็ไปเปลี่ยนค่ะนะคะเพราะว่าคุณอาจจะชอบรถไฟความเร็วสูงหรือคุณอาจจะชอบประเภทรถด่วนก็ว่ากันไปแต่ดิฉันเนี่ยนะคะตัวดิฉันดิฉันบอกเลยว่าดิฉันขึ้นขบวนรถไฟสายประชาธิปไตยมาแล้วแล้วก็ยังอยู่ในขบวนนั้นเพราะว่ารอให้การเดินทางตรงนี้นะคะมันไม่ได้เร็วและในระหว่างทางมันก็ต้องจอดบ้างหยุดบ้างอย่างที่เราได้รู้กัน เพราะฉะนั้นดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนที่กระโดดออกไปจากขบวนรถคันนี้ นะคะทำไมจะต้องหันมาด่าทำไมจะต้องหันมาพูดทำนองเหมือนกับแบบว่าไม่เอาแล้วไม่สู้จริงไม่นู่นไม่นี่จริงถ้าพูดอย่างนี้ดิฉันบอกได้เลยนะคะว่าคนคนนั้นไม่รู้สีรู้แสดอะไรทั้งสิ้น หรือแม้กระทั่งรู้แล้วนะคะก็ยังจะเอาประเด็นนี้มาโจมตีกันทำไมเวลานี้คุณทะเลาะกับฝ่ายตรงกันข้ามนี่ยังไม่เหนื่อยนะคะจะต้องมาหาเรื่องกันเองจะต้องมาแขวะมาอะไรกันเองเป็นติ่งนู่นติ่งนี่กันเพื่ออะไร นะคะนี่นี่นี่คือสิ่งที่ดิฉันบอกว่าอยากพูดหลายครั้งแล้วนะคะในวันที่อยู่ที่พัทยาก็พูดไม่เต็มปากนะคะเพราะว่าดิฉันเห็นข่าวมาโดยตลอด วันนี้ดิฉันบอกว่าถนัดใครถนัดมันค่ะทางใครทางมันนะคะเหมือนบางคนเนี่ยทำกับข้าวบางคนอาจจะทำแกงจืดอร่อยแต่พอให้ไปทำของรสจัดไม่เป็นท่า เพราะฉะนั้นทุกคนมีคุณค่านะคะบรรดานิสิตนักศึกษาที่เขาออกมาเรียกร้องเขาเรียกร้องอะไรถ้าคุณเห็นว่าในในหลายๆข้อที่เด็กๆมันเรียกร้องเนี่ย มันตรงกับใจของคุณคุณก็ไปร่วมกับเขา นะคะหรือถ้าใครยังคงคิดว่าแนวทางในในการต่อสู้ในครั้งนี้หรือจะไม่ต่อสู้แล้วแต่ต้องการที่จะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็คอยดูว่าแนวทางไหนจะตรงกับจริตของเรา คุณก็ไปร่วมมันไม่มีใครว่าอะไรค่ะ แต่การที่กระโดดไปขึ้นรถไฟขบวนใหม่ แล้วหันมาด่าทอรถไฟขบวนเก่าว่าห่วยแตกเนี่ยนะอันนี้ดิฉันรับไม่ได้เลย คุณทำเพื่ออะไร ทักษิณไม่อยู่มาสิบกว่าปีแล้ว ทำไมจะต้องมาเรียกให้คนก้าวข้าม และดิฉันเป็นคนหนึ่งที่จะบอกว่านะคะใครจะข้ามก็ข้ามไปดิฉันไม่ข้ามเพราะคุณทักษิณไม่ได้มานอนขวางทางใคร คนที่นอนขวางทางไม่ให้คุณทักษิณกลับบ้านต่างหากเป็นคนที่พวกคุณหรือเรานะคะควรที่จะ ไปโกรธหรือไปด่าเขาถูกไหมฮะ แม่ เพื่อนๆคะดิฉันดิฉันน่ะตัวดิฉันเองเนี่ยนะบอกว่า เป็นเสื้อแดงมามันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแดงถึงขนาดที่ พูดง่ายๆว่าแดงจนไม่มีสังคมนะคะเสื้อแดงก็คือคนไทยกลุ่มหนึ่งที่รักในประชาธิปไตยและเรียกร้องมาโดยตลอด ในส่วนหนึ่งที่ดิฉันบอกว่าคนเสื้อแดงเนี่ยนะคะทำไมถึงถูกอ่านู่นนี่นั่นเพราะเรารับไม่ได้กับการที่คนอื่นไม่ได้รับความยุติธรรมแม้ว่าตัวเราเองจะไม่ได้โดนแต่เราก็รับไม่ได้ที่คนอื่นโดนเพราะฉะนั้นคนเสื้อแดงก็จะออกมานะแสดงความคิดเห็นออกมานู่นนี่นั่น เห็นไหมคะเวลาน้องๆเนี่ยที่โดนจับโดนอะไรก็มีคนเสื้อแดงไปให้กำลังใจดิฉันถามคำหนึ่งค่ะ กรณีที่มีการ แจ้งความแกนนำ เห็นนักศึกษาสักคนไหมคะที่ไปให้กำลังใจอ่ะมีแต่เสื้อแดงทั้งนั้น เพราะว่าอะไรครับเพราะว่านักศึกษาเหล่านั้นเขาก็ยังคงต้องเรียนหนังสือเขาก็ยังคงมีต้องมีกิจกรรม อันนี้เป็นสิ่งที่ดีค่ะเพราะเราก็ได้ช่วยในการที่บอกว่าเราสนับสนุนนะอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ต้องเรียกร้องประชาธิปไตยนั้นเราสนับสนุนพวกคุณเสมอ เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่าในขณะเดียวกัน นะคะดิฉันถามว่าที่พวกคุณพูดพูดกันอยู่ในเวลานี้นะคะบอกว่าจริงไหมที่ทักษิณจะได้กลับบ้าน ถามใจนะคะว่า ถ้าคุณเป็นคุณทักษิณนะคะคุณจะอยากกลับบ้านไหมอะในสภาพแบบนี้ นะคะคุณทักษิณอาจจะอาจจะอยากกลับบ้านแต่ไม่ใช่ตอนนี้แน่นอน และคุณทักษิณสามารถที่จะกลับประเทศได้อย่างเท่ๆได้หลายครั้งแล้วค่ะ รู้ไหมคะ ไอคนที่กำลังพูดพูดอยู่เนี่ยนะคะบอกให้ก้าวข้ามก้าวข้ามดิฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมจะต้องไปก้าวข้าม นะคะคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ไปเกะกะกีดขวางทางอะไรใคร นั่นแหละค่ะเพื่อนๆคะที่ดิฉันอยากจะพูดนะคะเพราะว่า หลายๆครั้งนะคะมีความรู้สึกว่าพวกเราเอง เอ่อก็ไม่ค่อยจะ พูดง่ายว่า คือพวกเราเองเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเป็นเป็นกลุ่มคนที่ยังไม่หยุด นะคะ นอกจากจะยังไม่หยุดแล้วเนี่ยนะคะเรายังคงเอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะยังคงไม่มีความหรือไม่มีจุดยืนนะคะคือดิฉันอยากจะให้ทุกกลุ่มที่ออกมาในเวลาเนี้ยนะคะออกมาเลย นะคะจุดยืนของใครของมันใครจะทำอะไรทำเลย นะคะส่วนคนเสื้อแดงอยากไปร่วมกับตรงไหนคุณไปได้เลยนะคะอะไรก็ตามที่มาไล่เผด็จการเนี่ยเอาด้วยทั้งนั้นแหละ แต่ว่านะคะมันไม่ใช่ว่าเอาเอ่อ กลายเป็นว่าพอเขาเรียกอะไรนะคะได้เก่าลืมใหม่ พอได้ใหม่แล้วถีบของเก่าทิ้งอันนี้ไม่ไม่ไม่โอเคนะคะดิฉันบอกเลย นะคะอ่ะ